เจริญพร คณะพุทธศาสนิกชน ทุกท่าน อาตมาพระครูปลัดโพธิวรวัฒน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นประธานในการดำเนินการจัดสร้างวัดศรีพรเพชรมาตยารามณบ้านใหม่ริมเมยตำบลแม่กษาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากแห่งนี้ซึ่งได้ดำเนินการจัดสร้างเริ่มมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาสถานที่แห่งนี้จะเป็นพุทธสถานเป็นวัดในพระพุทธศาสนาซึ่งอาตมานั้นก็มีความตั้งใจที่จะสร้างวัดแห่งนี้ให้เกิดขึ้นเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาและจะสร้างวัดให้เป็นยิ่งกว่าวัดนั่นก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องสถาปัตยกรรมไทยโบราณซึ่งอาตมานั้นก็มีความชื่นชอบในศิลปะในสมัยรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกเพื่อเผยแพร่มนุษยชนรุ่นหลังซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากโยมแม่ดอกเตอร์พรเพ็ญเดชวิไลศรีซึ่งเป็นประธานหลักในการจัดสร้างช่วยสนับสนุนบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ให้กับสหธรรมิกกัลยาณมิตรของท่านมาร่วมกันในการจัดสร้างฝ่ายสงฆ์นั้นก็มีพระเดชพระคุณพระเทพศาสนาภิบาลเจ้าวาดวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมเจ้าคณะภาคสิบสี่พระเดชพระคุณนั้นก็ถือว่าเป็นที่ปรึกษาในการจัดสร้างโครงการสร้างวัดแห่งนี้มาตั้งแต่ต้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในพระอารามแห่งนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้จัดสร้างไปแล้วก็คือกุฏิสงฆ์ศาลาอเนกประสงค์ชื่อว่าอาคาบูชาคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่เรียกว่าหรือว่าตั้งชื่อว่าศาลาบูชาคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์นั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอุบาลีซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมานั้นก็ครบวาระ เก้าสิบเก้า ปีชาตกาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้จัดสร้างขึ้นเพื่อบูชาคุณในฐานะพระเดชพระคุณนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์หรือว่าเป็นพ่อในทางพุทธศาสนาสิ่งที่จะสร้างต่อไปนั้นก็เป็นศาลาอเนกประสงค์หรือว่าศาลาเป็นกุฏิที่พักสงฆ์ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสสมเด็จพ่อที่เรียกว่าติดปากอยู่ตลอดเวลานั้นคือสมเด็จพ่อซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นถือว่ามีความเมตตาเป็นอย่างสูงยิ่งที่มีความเมตตาต่อวัดต่อชาวบ้านและต่ออาตมาภาพพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นก็ได้รับเป็นเจ้าภาพหนึ่งหลังเป็นอาคารรับรองชื่อว่าอาคาร เจ็ดสิบสี่ ปีสมเด็จพระธีรยานมุนีในวงเล็บวรชัยโยซึ่งก็ได้ดำเนินการจัดสร้างตอกเสาเข็มไปเมื่อ หนึ่ง มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ แปด ที่ผ่านมา แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางวัดก็ได้อัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดศรีพรเพ็ญมาตยารามแห่งนี้ ในขนาดความสูง สามเมตรห้าสิบ ซึ่งก็ได้อัญเชิญมาก็ได้ทำพิธีต่างๆเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เปิดให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีความเคารพมีความเชื่อในท้าวเวสสุวรรณก็ได้มากราบขอศีลขอพรขอโชคขอลาภได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ไหว้ในช่วงกลางคืนยิ่งดี เป็นองค์ปฐมก็ว่าได้ แต่สิ่งที่สำคัญและก็อยากจะให้คณะศิษยานุศิษย์หรือว่าคณะผู้มีความศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณมาร่วมในการสร้างอีกองค์หนึ่ง ซึ่งจะสร้างองค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยก็ว่าได้ องค์ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือความสูง เก้าเมตรจุดเก้า มีความสูงมาก ซึ่งจะประดิษฐานไว้ที่วัดศรีพรเพ็ญมาตยารามแห่งนี้ อันนี้ก็คือประกาศประชาสัมพันธ์ให้คณะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ได้มาร่วมกันในการสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งเมื่อเราดำเนินการจัดสร้างสิ่งต่างๆแล้ว สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือบุรพมหากษัตริย์ผู้ที่กอบกู้เอกราชในแต่ละยุคแต่ละสมัย เราจะมีอีกหนึ่งสวนอุทยาน เขาเรียกว่าสวนอุทยานบุรพมหากษัตริย์ มหาราชทั้งสี่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับจังหวัดตาก มีสมเด็จพระเจ้าตากสิน สมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระนารายณ์ และสุดท้ายก็คือสมเด็จพ่อขุนรามคำแหง เราก็จะได้สร้างในโอกาสต่อไป เมื่อสร้างเสร็จแล้ววัดศรีพรเพ็ญแห่งนี้ก็จะได้สมบูรณ์แบบกราบขอศีลขอพรองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง กราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ กราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุที่จะบรรจุไว้ในพระปราง สุดท้ายก็คือกราบไหว้รำลึกนึกถึงพระคุณของศรีมหาราชนะครับ นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นในวัดแห่งนี้ ก็สุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณคณะเจ้าภาพทุกท่าน และก็ขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขาภระปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการ เทอญ